ได้นะโลกนี้มันเจ๊งไปแล้ว
อืม
วอชิงตันโพสต์อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่เกรงใจนะ เขาไม่เกรงใจเขาพูดเลยนะชนชั้นสูงผู้มีอำนาจของประเทศไทยสนับสนุนม็อบกปปส.
อืม อืม ครับมันก็เป็นข้อมูลที่ปิดกันไม่มิดหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่สนับสนุนหรืออะไรยังไงมันก็มองพอที่จะมองกันออกอยู่อะคุณโต
ต่อต้านกับ ครับ
อืมอืม
มอออกไม่ออกไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ผบ.ทบ.หงุดหงิดคุณประจักษ์ทราบไหม
ครับ
จอร์จวอชิงตันมาลอยลำอยู่นะอังกฤษอีกลำหนึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละ ที่หงุดหงิดอ่ะ
อ่า มาลอยลำอยู่ตรงไหนอะคุณโต
ไหนฮะ
มาลอยลำอยู่ตรงไหน
อยู่ชลบุรีสัตหีบนู่น
อ๋อ
คุณประจักษ์ส่งนักข่าวไปสัมภาษณ์ดูบ้างก็ได้
ครับ อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ย เขา คุณอีชานสุเปรดีเนี่ยนะผอ.องค์การเลือกตั้งเสรีแห่งเอเชียนะ
อืม
ที่กปปส.ขึ้นเวทีแล้วประกาศเลือกตั้งก็แพ้มันจะซื้อเสียงมันสารพัดเนี่ยนะ เขาบอกอย่างนี้คุณมาจักร
บอกว่า
ไทยคือ ระบบยุติธรรมการเลือกตั้งที่เข้มที่สุดในเอเชีย
อืมใครฮะ
ไทยเนี่ยมีระบบการเลือกตั้งที่เข้มที่สุดในเอเชีย
อ๋อเหรอฮะ
ขนาดอินเดียยังเคย ให้สัมภาษณ์เลย บอกว่าไม่น่าเชื่อว่ากกต.
อืม
5 คนของไทยเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะสอยสสหรือใครก็แล้วแต่ที่ประชาชนเลือกมาเป็น
อืม
หลายสิบล้าน เพราะฉะนั้นเป็นวาทกรรมของท่านเทพมาแล้ว
ครับ อืม
ขึ้นมาไงก็ซื้อเสียงเข้ามาแล้วก็แพ้ แต่ท่านมาเดินอย่างเงี้ยกติกาอย่างเมื่อกี้คุณยีจังว่าก็ไปเล่นในวันที่2อ่ะ
อืม
แล้วคนทั้งประเทศเนี่ยเขาจุดเทียนขาวน่ะ คุณประจักษ์นี่ยังดีนะยังเปิดให้หลายๆฝ่ายโทรเข้ามานะ
อืม
โดยเฉพาะ3579อะไรพวกนี้นะ มันเลือกข้างแบบชัดเจนทุกเช้าจะออกของสุเทพแต่ของคนจุดเทียนขาวเนี่ยนะ
อืม ครับ
ทั่วทั้งประเทศเนี่ยไม่มีออก
อืมอืมแต่ตอนนั้นก็เยอะนะคนที่แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ของการจุดเทียนเนี่ยเยอะนะคุณโตเดี๋ยวนี้
หรือออกก็น้อยนิด ไม่ใช่พูดถึงการออกข่าวไงคุณสุเทพไอ้คุณประจักษ์โทษ
ครับ อืม อืมอืม
การที่ออกข่าวเอาคนที่เขาต้านน่ะเขาต้องมาไปเลือกตั้งอ่ะ respect my vote อ่ะ
ครับ
แล้วที่ฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
อืม
ไอ้หนังของเราที่ลุงบุญมีเลิกชาติเนี่ย ก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ไอ้เชียร์กปปส.ก็มีพระเอกดาราคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยล่ะ
อืม
Respectez mon vote นะชูป้ายดังเลยทั่วโลกเลย
<laughs> นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมผมเห็นแต่ภาษาอังกฤษอะ
ดัง แต่เขียนเป็นภาษา ฝรั่งเศส
respect my vote อะที่ไปชูอยู่ตรงนั้นอะ
ดังดังข้ามคืนเหมือนคุณเอกอัฐกรที่ Respect My Vote อ่ะ
ครับ อืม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 อ่ะเอาสรุปคุณโตสรุปหน่อยแล้วกันอ่ะ
ครับ สรุปคือคุณสุเทพตอนนี้ต้องรู้ตัวแล้วแต่เนื่องจาก
อืม
คดีมันจ่อข้างหลังอยู่
อ๋อ
มันจึงเหมือนมีมีด จิ้มหลังอยู่คุณประจักษ์
อ๋อ ครับ
มันถอยไม่ได้
อืมต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
แล้วก็พยายามที่จะดึงกองทัพให้ออกมาเป็นทางลงให้ได้
อืมอืม ครับอืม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 ครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับ
ครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะสุเทพไม่ยอมให้จับสุเทพหนีครับ
ครับ อืมขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ใครมีสุขภาพแข็งแรงครับท่านประธาน
ครับคุณโตเทพรักษ์ก็นานๆมาทีวันนี้ก็จัดหนักเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นแฟนคลับ รุ่นยาวนานนะไปที่คุณแพรวาครับคุณแพรวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณประ
ติดตามข่าวคราวตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคุณแพรวา
ก็ต้องก่อนอื่นขออนุญาตก่อนนะคะคุณประจักษ์ขออนุญาต
ครับเชิญเชิญ
แสดงความเห็นใจพี่น้องชาวนานะคะ
อืมโอ้น่าเห็นใจมากเลยชาวนาตอนนี้นะผมได้เห็นใจที่สุดเลยฮะ
ที่จะไม่ ที่ ค่ะ ที่จะไม่ได้รับเงิน
คือเข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้
ค่ะ
พูดตรงๆ
ก็ไม่ได้เพราะกกต.เขาไม่ให้รัฐบาลจ่ายนะคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเราต้อง
คือถ้าเป็นงบประมาณหรือเป็นงบที่ผูกพันกกตเนี่ยจะพิจารณาต้องขอความเห็นชอบจากกกตก่อนแต่กกตดูแล้วว่ามันผูกพันรัฐบาลหน้าหรือไม่ก็ปล่อยไปช่วงนี้จะมีผลต่อการเลือกตั้งเขาก็เลยไม่ให้
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้ ใช่ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ต้องรอให้หลังเลือกตั้งนะคะ
ครับ
ก็เห็นใจ
อืม
ก็เข้าใจในความรู้สึกหลายๆคนนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าเราต้องมีเหตุผลกันนะคะคุณประจักษ์
ครับ
คนเราณเวลานี้หาคนมีเหตุผลน้อยแต่คนเริ่มมองเห็นความจริงขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกอะมีคนมาจุดเทียนเยอะแล้วนะคะ
อืมครับ
แล้วคุณประจักษ์จุดเทียนหรือว่าเป่านกหวีดไปแล้วหรือยัง
ผมไม่บอกแล้วกันแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการบางอย่าง
<laughs> แต่ดิฉันเชื่อว่าคุณประจักษ์
อืม
เป็นคนที่ ดูออกว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนะคะ
ครับครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
ค่ะ
ก็พยายามสอนเด็กที่บ้านผมเนี่ยทุกคนก็จะมีความเป็นประชาธิปไตยไม่ต้องห่วงนะสอนกันมาตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ก็ ค่ะ ก็อย่างเช่นเหมือนดิฉันหรือว่าใครต่อใครก็แล้วแต่ที่โฟนอินเข้ามาหรือว่าส่งข้อความเข้ามา
อืม ครับ
ดิฉันว่ามั่นใจว่าคุณประจักษ์
อืม
สัมผัสได้ถึงว่าคนไหน ไปแนวทางที่ถูกและก็ไม่ถูกแต่คุณประจักษ์เป็นสื่อที่ดีมาก
ครับ
ที่ไม่ตำหนิฝั่งไหนเลยนะคะ
อืมขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะในการทำหน้าที่ของคุณประจักษ์นะคะ
อืมอืม ครับครับขอบพระคุณครับ
ในประเด็นวันนี้ดิฉันว่า น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายค่ะ
น่าจะให้ทั้งสองฝ่ายถอยพร้อมกัน
รัฐบาล ค่ะรัฐบาลก็ถอยจนถ้านายกปูถอยด้วยการลาออก โดน157ทันทีนะคะ
ครับ
ผิดกฎหมาย157ทันที
คือฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าสมัยคุณทักษิณก็เคยลาออกให้ชิดชัยวรรณสถิตรักษาการแทน
สมัยคุณทักษิณไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ50ค่ะ นี่มันรัฐธรรมนูญ50ทุกคนจะต้องกลับไปอ่านมาตรา157ใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็หลายๆสิ่งที่ทุกคนมองข้ามนะคะรัฐธรรมนูญกฎหมายคนละอย่างกันค่ะอย่าเอามาเทียบกัน
ครับ อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็ฝั่งคุณสุเทพ
ไอ้ 157 เนี่ยมันเป็นปวิอาญา
ค่ะเป็นใช่ใช่ค่ะเป็นอาญา
ครับ
แล้วก็ทางด้านคุณสุเทพนะก็น่าเห็นใจค่ะ เขาถอยไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเขาถอยไปอยู่นิ่งๆถ้าเขาไม่โดน คดีความ ที่มันยั้วเยี้ยจนกองจะทับตระกูลเขาตายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะโดนเก็บโดยคนที่สั่งการเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนคุณ ไอ้ฝั่งเขาเนี่ยเห็นไหมคนทำงานคือคนที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดจริงๆคนภาคใต้โดยความรู้สึกที่ดิฉันรู้จักมาหลายๆท่าน ทุกคนอยู่ ในหัวใจเลยค่ะว่าเฮ้ยอะไรคืออะไรแต่พูดไม่ได้
ครับ ก็แสดงว่ามีคนที่เข้าใจมองเหตุการณ์ทะลุปลุกโปร่งหมดแต่ว่าบางครั้งอาจจะน้ำท่วมปากพูดไม่ได้หรือไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดในช่วงเวลานี้
ตายก็ ใช่ ใช่ค่ะมันอยู่ในสถานการณ์ที่พูดไม่ได้
ครับครับ
แต่ถ้าสักวันหนึ่งวันเวลาผ่านไปเหมือนที่ดิฉันบอกอะค่ะ วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างหายใจเข้าไว้รอความจริงมันเปิดเผยออกมา
ครับดีฮะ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 ขอบ
ค่ะคุณประจักษ์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณแพรวาครับขอบพระคุณฮะก็เป็นคำทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะครับเวลามันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ชื่นชมนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับก็เป็นข้อเสนอแนะที่เข้าใจว่าอยู่บนพื้นฐานนะครับความหวังดีที่จะเห็นประเทศชาตินั้นสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับก็มี ข้อความที่เข้ามานะครับก็ต้องขอบพระคุณนะฮะมีตั้งแต่ วันนี้เนี่ยเข้าใจว่า ในส่วนของปรินเตอร์มันอาจจะมีปัญหาหรือคอมมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเข้ามาแต่ wording นะฮะไม่ได้เข้ามาเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้มีเข้ามานะมีเฉพาะแต่ข้อความอย่างเดียวนะครับก็บอกว่า ทำไมไม่เอาเงินมาจ่ายชาวนาล่ะคราวหน้าชาวได้จะได้เลือกมาอีกเนี่ยครับกปปส.ควรถอยเพราะหมดความชอบธรรมนะฮะเทือกถอยก็จบแล้วกปปส.ควรถอยนะฮะถ้าไม่มีใครจับสุเทพแดงขอนแก่นจะจับเองนะฮะไปถามอ้ายเลิศไม้เก่าสิกำลังสุมหัวอยู่ที่ไหนนี่ฮะอีกท่านหนึ่งกดหมายเลข2กปปส.อีกท่านหนึ่งกดหมายเลข1นะครับอีกท่านหนึ่งกดหมายเลข2จะให้รัฐบาลถอยไปถึงไหนคะคุณคุลิมานช่วยตามข้าวถุงและเงินจาก อะไรเนี่ยตระกูลโกงมาคืนชาวนาด้วยอีกท่านหนึ่งกด2โยนระเบิดใส่พวกเดียวกันตายชัวร์นะก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็บอกว่าถอยได้ไงใครตายก็ช่างลงทุนไปตั้งเยอะแล้วนะไม่สนใจเอาอันนี้อย่านะครับอย่าไปคิดอย่างนี้นะครับอีกท่านหนึ่งว่าปชปทำอะไรได้แต่อะไรเนี่ย KU จบป .6 KU รู้เห็นนะอีกท่านหนึ่งกดหมายเลข2อีกท่านหนึ่งบอกว่าพวกหน้าโง่ตามหลังใครก็ไม่รู้นะครับอีกท่านหนึ่งกดแดงขอนแก่นอีกท่านหนึ่งรัฐบาลลาออกก็จบนะครับอีกท่านหนึ่งบอกกดหมายเลข2คนใจบอดเยอะจังนะครับอีกท่านหนึ่งบอกดีแล้วที่คุณเทพไปปิดบ้านตัวเองจะได้ไม่มีใครด่านะอ้าวนี่ครับก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของท่านผู้ชมนะครับที่ผ่านทางรายการชนทุกปัญหากับสามารถขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมประจักษ์ มวงศาสวัสดีครับ